ขยับมาที่จังหวัดยโสธรกันแน่นะคะ โดยทางจิตอาสาจังหวัดยโสธรค่ะเพิ่นได้มีการร่วมกันเฮ็ดความดีปลูกต้นไม้เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ว่าที่ร้อยตรีขันชัยทันทิมารองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรนำหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการนายอำเภอทรายมูลผู้นำท้องที่ท้องถิ่นครูนักเรียนและประชาชนจิตอาสาชาวจังหวัดอำนาจเจริญค่ะร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาหนึ่งในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยการปลูกต้นไม้และก็หญ้าแฝกค่ะที่บริเวณสวนสาธารณประโยชน์หนองโศกขามป้อมตำบลดงมะไฟอำเภอทรายมูลจังหวัดยโสธรถือว่าเป็นโอกาสมหามงคลที่ปวงชนชาวไทยได้น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงได้ปฏิบัติพระราชกรณียกิจหน่อยใหญ่ด้วยพระราชหฤทัยที่เปี่ยมล้นด้วยพระเมตตาเป็นที่ประจักษ์ประทับอยู่ในใจพระสงฆ์นิกรก็ให้เกิดความสงบร่มเย็นตลอดจนความเจริญก้าวหน้าแก่ประเทศชาติและประชาชนเป็นอเนกอนันต์ค่ะ
ถ้าประกาศก็ไม่มีน้ำ